สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ไปสตรีทฟิชชิ่ง sharp 5นะครับ กับพี่หนานอินเตอร์นะครับ นี่ครับเราจะไปเชียงแสนนะครับนี่บรรยากาศน้ำกกยามเช้าครับ วันนี้จะใช้กบตัวนี้นะฮะในการ test นะครับกบ เซิ่งเลิกนะครับ ของน้องนิวนะฮะ by ย่ำค่ำนะฮะวันนี้เราจะใช้ตัวนี้ในการ test นะครับ ที่ทะเลสาบเชียงแสนนะครับ แล้วก็ street แถวคลองธรรมชาติมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ครับโอเคครับมาถึงที่หมายแล้วนะครับ นะฮะกบน้องนิวนะฮะกบเซิ่งเลิ่งบายย่ำค่ำทีมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ โลครับโล โอ้ ไซส์โลครับ กบน้องนิวนะฮะกบซึ่งเรื่องนะครับ บายย่ำค่ำทีมนะครับ เป็นเรื่องเลยครับ เนี่ยฮะเดี๋ยว ให้ดูด้านในครับไซส์เป็นโลครับ นี่ฮะ นี่ฮะเต็มปากครับ กลืนเข้าไปเลยนะครับ กบน้องนิว ตัวนี้ครับสีชมพูครับเป็นเรื่องเลยครับ กบตัวนี้ครับ ช่อนไซโลครับ ดูลักษณะฮะของตัวกบนะครับ โอ้โหกบบิดเลยนะครับ กบตัวนี้นะเป็นกบบ่าใบคู่นะครับแต่น้องนิวเขาจะ ไม่ได้หักตัวนี้มานะฮะผมมาหักตัวใบสปรินตัวบนนะครับลงนิดหนึ่งให้มันเคาะดังขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องเลยครับดูว่าเวลาปลากัดปุ๊บเนี่ยฮะองศาเบ็ดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับกบตัวนี้ แต่ว่าต้องไป ดัดใบสปริน ตัวสั้นนะครับ งอลงมานิดหนึ่ง ให้มันเคาะน้ำดังขึ้น เป็นเรื่องเลยครับ กับปลาช่อนฮะไซโลครับ สวยงามครับ เหยื่อตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ น้ำหนักดีตีไกลนะครับ ดูฮะกอ ผ่านพวกผักตบฮะพวกสวะได้สบายนะเก็บงานตะขอมาค่อนข้างดีนะครับ นะฮะ ปลากัดติดง่ายด้วยนะครับ กัดปุ๊บองศาเบ็ดเปิดทันทีเลยนะ ใช้ได้ครับเบ็ดตัวนี้ พี่หนานอินเตอร์แตกแล้วครับโอ้โหไซโลเหมือนกันครับ ตัวนี้ไซโล2ตัวแล้วครับ โชว์หน่อยครับ ครับ โอ้ไซโลครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับโอเคแล้วครับคนละแต้มนะครับเสมอกัน 1-1 ครับผม
แต้มต่อไปครับ
ครับวันนี้ก็2แต้มนะครับในวันที่ฟ้าปิดนะครับ2คนกับพี่หนานอินเตอร์นะครับคนละ1แต้มนะครับกับหมายทะเลสาบเชียงแสนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับกบยางน้องนิวนะครับกบยางเซิ่งเลิ่งนะครับบายย่ำค่ำทีมนะครับ
นานาท่านไหนนะฮะอยากส่งเหยื่อมาให้ผม test ก็ติดต่อทาง inbox ข้อความได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ